จองฮวาน TREASURE ติดโควิด หลังโดยองเพื่อนร่วมวงติดไม่นาน โซจองฮวานหนึ่งในสมาชิกวง TREASURE จากค่าย วาย จี Entertainment ติดโควิดนะครับหลังโดยองนะครับเพื่อนร่วมวงมีข่าวว่าติดโควิดไปเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับและล่าสุดนะครับวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ วาย จี Entertainment แถลงการอย่างเป็นทางการต่อผลการตรวจโควิด สิบเก้า ของจองฮวาน TREASURE นะครับหลังจากที่นะครับโดยองสมาชิกในวง TREASURE ได้รับผลการตรวจโควิดว่าติดเชื้อนะครับเป็นบวกเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสมาชิกในวงที่เหลือเนี่ยรวมถึงทีมงานที่เกี่ยวข้องทุกคนเนี่ยเข้าตรวจหาเชื้อโควิดทันทีและมีผลเป็นลบไม่ติดเชื้อนะครับแต่ทั้งนี้นะครับทางบริษัทเนี่ยจัดการให้ทุกคนเนี่ยกักตัวทันทีนะหลังจากที่ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับจองฮวานที่เคยได้รับผลการตรวจเป็นลบมาก่อนเขาได้ตรวจโควิดด้วยชุดตรวจด้วยตัวเองอีกครั้งในระหว่างกักตัวและได้ผลตรวจเป็นบวกเขาจึงเข้ารับการตรวจแบบ พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อเป็นการยืนยันผลตรวจนะว่าติดเชื้อนะครับซึ่งทางต้นสังกัดนะครับ วาย จี Entertainment เนี่ยจะดูแลศิลปินและทีมงานอย่างดีที่สุดและจะระมัดระวังตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับโดยมีความคิดเห็นของชาวบิงบางส่วนนะครับเกรงว่าเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อผลงานการทำงานของลิซ่าได้เหมือนกันและอาจจะมีการเลื่อนหรือไม่นะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันออกมาจากทาง วาย จี เพราะว่าศิลปินในค่ายเนี่ยกำลังติดโควิดนะครับและเกรงว่าจะมีการติดเพิ่มขึ้นนะรวมถึงสถานการณ์ในเกาหลีใต้เนี่ยกำลังเริ่มระบาดอีกระลอกหนึ่งด้วยนะครับอย่างไรนะครับบิงเนี่ยก็ต้องมาคอยลุ้นกันอีกทีนึงนะเกี่ยวกับผลงานโซโล่เดี่ยวของลิซ่าของเรานะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง